อำเภอตาคลีอยู่ห่างจากจังหวัดนครสวรรค์ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าสิบแปด คน สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน แบ่งการปกครองออกเป็น สิบ ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สิบสอง แห่ง ที่ว่าการอำเภอตาคลีตั้งอยู่ที่ สองเก้าสามทับห้าสิบ ถนนพหลโยธิน ตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันมีนางสาวสร้อยสุรีรัตน์ พลพรพิสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งนายอำเภอตาคลี บริหารงานโดยแบ่งกลุ่มงานออกเป็น หก กลุ่มงานประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานปกครอง สอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร สาม ฝ่ายความมั่นคง สี่ กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรมและศูนย์ดำรงธรรม ห้า สำนักงานอำเภอ หก ฝ่ายการเงินและบัญชี ที่ว่าการอำเภอตาคลีได้พัฒนาการให้บริการประชาชนอยู่ตลอดเวลาโดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ เพื่อให้เกิดความทันสมัยและตอบโจทย์ผู้รับบริการ โดยมีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ ซึ่งมีทั้งในรูปแบบเอกสารและการประเมินออนไลน์ โดยนำความต้องการของประชาชนผู้รับบริการมาปรับปรุงการให้บริการ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพตรงใจประชาชนมากที่สุด อีกทั้งการเดินทางมายังที่ว่าการอำเภอตาคลียังมีความสะดวก เพราะที่ตั้งอยู่ติดถนนสายหลัก มีรถขนส่งบริการสาธารณะหลายประเภท และยังมีพื้นที่กว้างขวาง สามารถจอดรถได้กว่า หนึ่งร้อย คัน โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ให้บริการโดยไม่พักเที่ยง ตลอดจนยังให้บริการในช่วงวันหยุดของเทศกาลต่างๆ อีกด้วย มีการออกแบบอาคารสถานที่โดยยึดหลักอารยสถาปัตย์ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ โดยมีรถเข็นให้บริการสำหรับผู้พิการที่มาติดต่อราชการ ณ ที่ว่าการอำเภอตาคลี มีการจัดเวรกำนันผู้ใหญ่บ้าน และบุคลากรของฝ่ายปกครอง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน คอยประสานงานส่วนราชการ ตอบคำถามเบื้องต้น และให้คำแนะนำแก่ผู้มาติดต่อราชการ รวมทั้งมีหน้าที่บันทึกข้อมูล คำถามที่พบบ่อย เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการสื่อสารกับผู้รับบริการ นอกจากนั้นยังมีจุดประชาสัมพันธ์ เพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสารของส่วนราชการนั้นๆ โดยมีทั้งรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อให้มีช่องทางการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายตรงใจประชาชน มีป้าย สัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวก ชัดเจน มีป้ายแจ้งชื่อผู้รับผิดชอบประจำงานและเบอร์ติดต่อ แสดงณจุดให้บริการ มีระบบการจัดคิวที่เป็นธรรม ประชาชนสามารถเลือกกดบัตรคิวตามประเภทที่มารับบริการ โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำณจุดบริการ มีจุดบริการน้ำดื่มและจุดชาร์จโทรศัพท์มือถือ อีกทั้งยังมีจุดรอรับบริการ มุมพักผ่อนหย่อนใจ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และมีห้องน้ำสำหรับคนพิการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น กริ่งส่งสัญญาณในกรณีต้องการขอความช่วยเหลือ ราวสำหรับเอื้อมจับ มีประตูที่กว้างขวาง สามารถเข็นรถผู้พิการเข้าห้องน้ำได้ ที่ว่าการอำเภอตาคลี โดยนางสาวสร้อยสุริรัตน์พลพรพิสิทธิ์ นายอำเภอตาคลี ได้กำหนดมาตรการเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยมีคำสั่งให้เปลี่ยนหลอดไฟส่องสว่างทุกจุดให้เป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมด เพื่อให้มีแสงสว่างที่เพียงพอในการให้บริการ และประหยัดพลังงานไฟฟ้าไปในตัว นอกจากนั้นยังมีโครงการจัดทำหลังคาพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินงาน และยังมีคำสั่งให้บุคลากรของอำเภอตาคลี ปฏิบัติตามมาตรการส่งเสริมการประหยัดพลังงานได้แก่ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา เปิดระบบการพักหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่ว่าการอำเภอตาคลี มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าคะแนนความพึงพอใจในการบริการอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีคู่มือบริการประชาชนและเจ้าหน้าที่ ทั้งในรูปแบบเอกสารและรูปแบบออนไลน์ มีการออกแบบนวัตกรรม การให้บริการเคลื่อนที่ โดยมีการบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ เพื่อให้บริการแก่ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาใช้บริการได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี โดยการจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์ มีการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงาน โดยจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสาร ทั้งในรูปแบบเอกสาร และรูปแบบออนไลน์ โดยเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ผ่านระบบ Linkage Center มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และติดตามงาน รวมถึงแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงาน ภายในหน่วยงานทุกเดือน ที่ว่าการอำเภอตาคลีได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในทุกส่วนงาน โดยเฉพาะงานบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วกว่าเวลาที่มาตรฐานกำหนด ปัจจุบันผู้รับบริการสามารถเลือกรูปได้ตามความพึงพอใจ อีกทั้งยังสามารถชำระเงินออนไลน์ และไม่เก็บค่าธรรมเนียม กรณีผู้ด้อยโอกาส หรือลดค่าธรรมเนียมให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ เพื่อลดภาระของประชาชนอีกด้วย
อำเภอตาคลีได้พัฒนางานบริการทุกประเภทให้มีความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ตามนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน